พี่น้องสิพาสิไปเบิ่งกันน้ำโขงครับอัปเดตสถานการณ์เป็นยังไงบ้างครับพี่น้องนี่คือกระสอบทรายผมเอาเอามาครับพี่น้องไปกอกเมื่อเช้านี้ครับ อ่ะแต่ว่า มันอยู่ฝั่งพุ่นนะพี่น้องนี่น้ำมันจะเข้าทางนี้เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับ ไป นี่ครับ น้ำมันจะเข้าทางนี้ครับทางหลังบ้านผมนี่คือน้าผมด้วยนี่น้ำนี่ครับ น้ำโขงมันจะขึ้นมาแบบนี้พี่น้องเราจะเข้าไปข้างหลังนู้นไปพุ่น แต่ว่าเพิ่นบล็อกไว้เบิดแล้วพี่น้องครับ นี่ครับ นี่
หน้าเทศบาล ท่วมไปเบิดพี่น้อง อืม
พี่น้องน้ำสถานการณ์น้ำตอนนี้ครับ อยู่พระธาตุละหนอง นะครับน้ำยังทรงตัวครับตอนนี้ นู่นพี่น้องโอ้น้ำไหล น้ำมหาศาลเลยครับ พี่น้อง คุณกระซ้อยกันคนกระสอบอยู่ นี่พี่น้องนี่ครับ โอ้ยน้ำพี่น้องเอ้ย นี่ประมาณเอวนึง สูงประมาณเอวครับนี่
โอ้ยน้ำ
เพิ่นเอากระสอบทรายกั้นขึ้นสูงประมาณเอวครับ
มันพังเทื่อหนึ่งเนาะตรงนี้
เมื่อวานนี่พังเทื่อนึงครับน้ำมือแรง สามเทื่อ
ครับ
นะครับอัปเดตตอนนี้จะทรงโตครับน้ำ เดี๋ยวผมจะพาไปเลาะเบิ้งแถวใต้ธาตุครับแล้วก็ไปหาบ้านหาดคำดู
ครับ ดาราก็มาหลายคนอยู่ครับ <laughs>
นี่ครับ ร้านอาหารหรือว่าเป็นสวนอาหารเพิ่นเกิดน้ำท่วมเพิ่นนี่พี่น้อง เออ ครับติดริมโขงมันท่วมโลดนะ นี่ครับ นี่ครับโอ้ ลื่นล่มบ่อยครับ แต่จุดบ่ท่วมก็หลายอยู่ครับก็มีคือกัน ของมันสูง นี่ครับนี่กับบางแถวร้านอาหารคือกันครับติดริมโขงท่วมคือกันครับพี่น้อง นี่ เมืองบ้านเพิ่นอยู่โอ้เนี่ยครับ ย้ายขึ้นมาฟังเบิดแล้วนะ
ครับ
นี่ครับ
ร้านอาหารเนาะนี่เนาะ
แม่น
นี่ครับ
นู่นนู่น ท่วมไปเบิดนี่ริมถนนถนนมันจะเป็นอีกเส้นหนึ่งนะครับนั่น ที่เป็นลาวอยู่หั่น คือท่วมไปเลยครับ
อันนั้นจะเป็นหม่องตะลิ่งครับกันตะลิ่งพังครับ
สถานการณ์ก็คงโตน้ำพี่น้อง
เออ
อ่ะเป็นอีกจุดหนึ่งครับ
เลาะไปเรื่อยๆครับแบบนี้ ปีนี้น้ำแห้งหลายครับน้ำหลาย อันนั้นก็จะเป็นฝั่งเพื่อนบ้านครับ สปปครับฝั่งนั้น เออครับ
นี่กระสอบ กระสอบมันยังเอามากั้นให้เลย
กระสอบเพิ่นตันน้ำไว้ครับกันน้ำไว้
งานมันล้นเข้ามาครับ
นะครับ น้ำปีนี้หลากหลายแล้วครับ มีน้ำท่วมครับ
นี่ครับพี่น้อง อีกจุดหนึ่งครับนี่บ้านหัดคำน้อยนะครับ นี่ นี่ครับ บ้านหัดคำน้อยพี่น้องโอ้ยน้ำบูนแพ้กระทะแพ้กระสังป่าเพิ่นอยู่พูนครับพี่น้อง
เพิ่นตักป่าถิ่มอยู่พุ่นครับ
ป่าเพิ่นตาย <laughs> พูนนะครับอยู่ไกลๆพูนพี่น้องโอ้ยเป็นไอ้ต้นเพิ่นเนาะพูนนะครับ น้ำ
บ่เคยท่วมนี่จักเทื่อเนาะ
ไปผมจะพาไปเบิ่งอีกจุดหนึ่งอัปเดตสถานการณ์เป็นจุดเป็นจุดเนาะพี่น้อง พี่น้องนี่ทางไปเฮือนหัดคำครับ เออ พี่น้องเมื่อวานนี้ผมมาที่เส้นนี่ครับถนนลบไปนี่ครับ แต่ว่ามือนี่ จมมิดเลยครับ นี่พี่น้อง จมมิดเลยครับนี่ครับโอ้ยน้ำเมื่อวานนี้ผมไปนู้นอ้อมไปทางนี้ครับผมลงแต่เส้นนี่นี่ครับผมลงแต่เส้นนี้ดิ ไปนี่ไปนี่ไปนี่ครับผมจะไปทางนี้ ลงไปนู้น
ใส่หมอง
เลยเป็นวิกฤตของเพิ่นพี่น้องเพิ่นที่หาปลาเนาะ นี่ครับอันเป็นขาวๆน้อยๆอยู่นั่นเป็นจุดๆเป็นจุดนะครับเพิ่นใส่มองเลยพี่น้อง เป็นวิกฤตป่าครับ ปลาจะหลายอยู่ครับ พี่น้องเทศบาลตำบลหัดคำพี่น้องนี่ น้ำครับ เข้าเหมือนกันครับนี่พี่น้อง น้ำเทศบาลน้ำก็จะเข้าอยู่ครับแต่ว่ามันจะสูงแน่เนาะ พี่น้องสถานการณ์นายก เมืองคน นายกเทศบาลเพิ่นครับ พี่น้องโอ้รถหลาย ยามมื้อแลงนี่รถหลายเด้อพี่น้อง คนก็ต่างเดินมาหาเบิ่ง คนก็จะเบิ่งเลาะเบิ่งน้ำเนาะพี่น้อง ช่วงยามมื้อแลงอากาศดี เอาคลิปนี้ผมอัปเดตสถานการณ์พี่น้องในเบิ่งครับคลิปหน้าก็พ้อกันใหม่เด้อพี่น้องครับ สวัสดีครับ